เปิดซ้อน
โอเคครับ
เกิน
วันนี้จะมาเล่นเกมครับ แต่ดันเจอเกียน
คนหนึ่งสองตัว
พวกโปรในเซิร์ฟ เป็นควยอะไรไม่รู้ ยุ่งกับพวกผมสองคน ใช่ไหมครับเดียครับ
ฮีโร่อ่ะ
ขอโทษครับ อะไรกันไม่รู้โทษโทษโทษ
พี่มาอีกหนึ่งแล้วน้องพี่เตรียมเทียบเตรียมเทียบอย่าซ้อน
เดียเดียพูดหน่อยครับ
รอดับ
อืม ไอโกลเด้นซันนะฮะ สงสัยพ่อมันจะไม่สอนให้อ่านหนังสือฮะ
พ่อแม่ไม่รัก พิมพ์ด่าก็ไม่พูด ดอก
โกลเด้นซัน น่าโดนตีนมากบอกเลย
ตอนนี้อยู่กับ
อ่า
Channel จีคุงครับ ใช่ไหมครับ
ไอ้ข้างคาวนี่ก็สมชื่อชิบหาย
จีคุงเกมมิ่ง
อ้าว
กำลังตีข้างคาวอยู่
อ้าวหาย อ้าวหาย
ป้ามันไปแล้วแล้วก็ไปของเราเหอะ
หาย หาย
ครับ
ทำเป็นหาย
แล้วกูตัดไว้ตรงนี้เล็ก
เอาเลย
ครับ ตอนนี้ครับ ไอ้เหี้ยเกรียนตัวเดิมครับ แม่งไปไล่ตีชาวบ้านเขาแล้ว พวกผมไม่รู้ไม่เห็นพวกผมไปก่อนละ โอ้ยเหี้ยทำอะไรผิดตีกูเฉยเลย ขอบคุณครับคนที่มาช่วยผมขอบคุณมากเลย แม่งจะได้เล่นไหมเนี่ย เจอแต่แม่งพวกเกรียน ก็ถ้าเกิดมีเสียงแทรกขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า เพื่อนผมมันไม่อยู่สุขครับ มันอยู่บ้านมีเล่นไม่เล่นไปเล่นเกมอยู่ร้าน
กูว่าการฆ่าคนตายด้วยสัตว์เลี้ยงกัดกาของมันนี่น่าจะเป็นความสุขเล็กของมันเหมือนกันป่ะ นั่นไงออกแล้วออกแล้ว
ก่อนอื่นมึงลดเสียงไมค์หน่อยเดียวเสียงแม่ง
ออกแล้ว
ออกอะไร แตกแล้ว
มันออกไปแล้ว
เออดีนั้นเราไปเล่นเกมเราเหอะตัดไปแค่นี้แหละ
แล้วก็มา
โอ้ยเหี้ยเย็ดแม่งตีกูเฉยเลย
ตัว setting ก่อน
เอ้าสัตว์ใครตีกูอีกน้ำอ้าวตายชิบหายเลยกู
รั้วยาว
โอ้ย
ของไม่ตกก็ดีไป
มึงนี่เอง
โอ้วุ่นวายว่ะ ก็ชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรไม่รู้เกรียนเต็มไปหมดเลยแล้วก็แหลกมากด้วย คนแม่งเยอะเลยแหละ แฉ
เอามาขึ้นบ้านเหรอวะ
มึงไปโซนไหนเนี่ย
มึงอยู่ไหนดีเดีย
เอากูเจอมึงแล้ว โอ้ดาบเวทมนต์
กูจะมารอมึงที่สะพาน
เดี๋ยว กูอยู่หลังมึง
ฉันจะรอพี่ที่ท่าน้ำ <laughs> ถุยไม่ใช่
กูรอ อยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง
โอเคกูเห็นมึงละมึงอยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่
นี่
ป่ะไปเล่นของเราป่ะ อันนี้เซิร์ฟสร้างบ้านบ่นี่
เออ
เอามาให้กูทำไมเนี่ย
ไม่ กดผิดกดผิด
มันเปลืองเวลานะเว้ยของกูอัดได้แค่10 นาที
สมใจอยากมึงแล้วใช่ไหม
โม่ไม่ต้องดันออกไปโม่ดันเข้ามาดันเข้ามา
เชี่ยวุ่นวายว่ะ ลงมาอยู่เชี่ยอะไรเนี่ย เป็นควยอะไร
เหมือนพวกไอไอไปเล่น
กูก็จะตายหาแล้วเนี่ย กูรอมึงอยู่ที่ท่าน้ำ
ถ้ากูปราบไอ้เวนโกลเด้นซันไม่ได้กูไม่เลิก
ยังไม่ได้แต่งเลยเลิกได้ไง แล้วกูไปสร้างบ้านรอมึงละ
แล้วแต่มึง ขับรามได้เหรอ
เฮ้ยม้าคำราม เนี่ยม้าคำรามโชว์
โอ้ยค้างค้าง
เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยินเสียงไหมนี่
เฮีย ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูอัดนี่มันได้ยินไหมวะ
อ๋อ อย่าบอกไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่มันได้ยินเสียงเกมไหม
<laughs>
ช่างมันเถอะ อยู่นี่ไอ้สัตว์มาดูนี่ กูอยู่ข้างบน
นี่นะมันไหนเลย
มึงลงไปทำไมอยู่ข้างบนเนี่ย มึงมองขึ้นไปข้างบน
50 เออ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เห็นแล้ว
<coughs> โอ้ยผมก็ไม่สบายด้วยนะ โคตรสวยเลยมึงดู
เฮ้ยแกะ
อย่าเพิ่งไปสนใจแกะมึงมาสนใจนี่ก่อนโคตรสวยเลยเนี่ย โอ้โห ตะวันก็จะรับขอบฟ้าเซิร์ฟนี้ไม่มี monster ไหมวะ
น่าจะมี
ชิบหาย มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยเหี้ยเด็กหลงทาง
กูอยู่ตรงกระจกนี่
กระจกไหน
อยู่ตรงบ้านที่มีกระจกล้อมเป็นรั้วเนี่ย
เออ นี่มึงลงไปหาแม่มึงเหรอ
เฮ้ย แม่
อ้ายใครมึงตกเข้าไปเอ้ยเชี่ยกูตกเข้าไปในบ้านเขา
กูก็ตก
ชิบหาย
ก็จมน้ำตาย
ไม่กูจะไม่ยอมตาย
ไม่เล่นแม่งแล้วไอ้ห่าแหลกชิบหาย
อ้าวไอสัตว์ออกเกมเลยก็นั้นไม่เล่นแม่งเหมือนกัน ค่อยไปเล่นที่อื่น แล้วเซิร์ฟนี้เอ้ยมันคลิปนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวหา ไปหาเซิร์ฟอื่น
คลิปโชว์พวกเกรียนโปรในเซิร์ฟที่ไม่น่าสนใจเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกคนด้วย ขอบคุณครับ กดหยุดอัดตรงไหนวะกดถูกเจอละ